สวัสดีครับกับพบ HFLIGHT ครับวันที่เราบันทึกวิดีโอนี้ครับคือวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2563 นะครับซึ่งหลายๆสายการบินเรียกว่าเป็นวันเปิดเทอมครับคือการกลับมาให้บริการเส้นทางภายในประเทศอีกครั้งครับหลังจากหยุดให้บริการไปชั่วคราวนะครับ แต่ว่าบางสายการบินเนี่ยก็ไม่ได้หยุดนะครับตลอดเดือนเมษายนที่ผ่านมายังมีเที่ยวบินให้บริการอยู่นะครับแต่ว่าวันที่ 1 พฤษภาเนี่ยก็เป็นวันที่เขาเริ่มให้บริการเส้นทางมากขึ้นครับบางเส้นทางอาจจะหยุดไปชั่วคราวนะครับวันที่ 1 พฤษภาก็อาจจะเปิดกลับมาแล้วก็บางเส้นทางก็เพิ่มความถี่เพิ่มขึ้นครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บรรยากาศการใช้บริการของผู้โดยสารในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ Covid-19 จะเป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มต้นที่สนามบินดอนเมืองนะครับทางเข้าอาคารผู้โดยสารเนี่ยจะถูกจำกัดนะครับจะมีทางเข้าเปิดแค่ไม่กี่ประตูนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเดินผ่านตัวสกรีนอุณหภูมิก่อนนะครับว่าไม่มีไข้อุณหภูมิไม่สูงเกินกว่าที่กำหนด แล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารของสนามบินเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนครับถึงจะเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารได้นะครับสำหรับบรรยากาศที่โถงผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่อาคาร 2 ที่ดอนเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างโล่งๆแบบนี้นะครับไม่ได้พลุกพล่านนะเพราะว่าถึงแม้สายการบินจะเริ่มกลับมาให้บริการแล้วแต่ว่าเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ทำการบินกันปกติเนี่ยความถี่ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะครับหลายสายการบินเนี่ยเคยบินบางเมืองอาจจะ10 กว่าไฟล์ต่อวันครับกลับมารอบนี้อาจจะบินแค่ 1-2 เที่ยวต่อวันนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็ยังค่อนข้างดูโล่งแล้วก็ โปร่งมากๆครับไม่ได้พลุกพล่านไม่ได้มีคนใช้บริการเยอะเลย เพราะว่าบางเส้นทางที่หยุดบินไปก็อาจจะยังไม่ได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งครับแล้วก็บางเส้นทางที่เปิดให้บริการกลับมาแล้วเนี่ยก็ด้วยความถี่ที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้บรรยากาศที่ดอนเมืองเนี่ยถือว่าโล่งมากๆนะครับไม่ได้แออัดไม่ได้พลุกพล่านเลยนะครับ นี่ก็เป็นตารางเที่ยวบินขาออกนะครับเห็นว่าเที่ยวบินส่วนใหญ่ก็ยังยกเลิกอยู่นะครับ สำหรับสายการบินที่ให้บริการมาตลอดเดือนเมษายนนะครับไม่ได้หยุดให้บริการเลยนะครับคือสายการบินนกแอร์นะครับซึ่งก็มีเที่ยวบินไปยังเมืองต่างๆโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆเช่นเชียงใหม่หาดใหญ่นครศรีธรรมราชตรังอะไรเงี้ยตลอดเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าพอมา1พฤษภาเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มความถี่มากขึ้นแล้วก็กลับมาบินบางเมืองที่เป็นเมืองรองเช่นลำปางแม่สอดเนี่ยก็กลับมาบินนะครับ ส่วนอีกสายการบินหนึ่งที่ไม่ได้หยุดให้บริการเลยตลอดเดือนเมษายนเช่นเดียวกันก็คือไทยเวียดเจ็ตแอร์ครับซึ่งอยู่ที่สุวรรณภูมิครับตลอดเดือนเมษายนเนี่ยก็ยังมีเที่ยวบินไปเชียงใหม่เชียงรายอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความถี่ที่ค่อนข้างน้อยนะครับคือวันละเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ ส่วนสายการบินที่หยุดให้บริการไประหว่างวันที่ 1-30 เมษายนนะครับก็คือไทยแอร์เอเชียนะครับวันที่ 1 พฤษภาคมเนี่ยก็กลับมาให้บริการเส้นทางภายในประเทศอีกครั้งนะครับ เส้นทางที่กลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับแต่ว่าบางเส้นทางอาจจะยังไม่กลับมาครับความถี่ก็อาจจะยังไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ละเส้นทางครับแต่ก็ทยอยกลับมาแล้วนะครับส่วนอีกสายการบินหนึ่งก็คือ Thai Lion Air นะครับที่กลับมาให้บริการอีกครั้งในวันที่ 1 พฤษภาคมเช่นเดียวกันสำหรับเส้นทางในประเทศครับบางเส้นทางครับด้วยความถี่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ อีกสายการบินที่จะเริ่มกลับมาให้บริการในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับคือสายการบินบางกอกแอร์เวย์ครับซึ่งหยุดให้บริการไปในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานะครับจะกลับมาให้บริการเส้นทางแรกคือเส้นทางระหว่างกรุงเทพสมุย 2 เที่ยวบินต่อวันก่อนนะครับในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับส่วนเส้นทางอื่นเนี่ยอาจจะตามมาภายในเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยวันที่ 15 พฤษภาคมก็จะเจอบางกอกแอร์เวย์ที่สมุยก่อนนะครับที่กลับมาให้บริการแล้วนะครับ สำหรับการให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศในช่วงเวลานี้นะครับทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลแล้วก็หน่วยงานผู้ใช้อำนาจกฎหมายเกี่ยวกับการเดินอากาศของประเทศไทยนะครับเขาก็มีข้อกำหนดต่างๆนะครับสำหรับทั้งตัวสายการบินเองแล้วก็ผู้ให้บริการท่าอากาศยานหรือก็ผู้ใช้บริการซึ่งก็คือผู้โดยสารเนี่ยต้องทำตามนะครับ เช่น สายการบินเนี่ยจะไม่สามารถขายที่นั่งได้เต็มทุกที่นั่งนะครับจะต้องมีการเว้นที่นั่งตรงกลางไว้นะครับจะไม่ให้ผู้โดยสารนั่งติดกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องบินที่มีขนาดเล็กเช่นเครื่องบินที่มีขนาดน้อยกว่า 90 ที่นั่งเนี่ยจะ ขายที่นั่งได้แค่70%ของที่นั่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผู้ใช้บริการคือผู้โดยสารเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องนะครับสายการบินเองจะไม่มีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงไม่มีการบริการอาหารและเครื่องดื่มใดๆบนเครื่องในช่วงเวลานี้นะครับผู้โดยสารเองก็ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มของตัวเองมารับประทานบนเครื่องนะครับคือทุกคนต้อง ใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลานะครับจะมาเปิดหน้ากากดื่มน้ำอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ลูกเรือจะต้องมีการสวมถุงมือนะครับแล้วก็หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้บริการอยู่บนเครื่องนะครับ ก็มีข้อจำกัดทางสนามบินด้วยนะครับว่าสนามบินต้องมีการจัดระยะห่างในการใช้บริการต่างๆนะครับการให้ผู้โดยสารเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยเข้าอาคารอะไรเงี้ยต่างที่เรากล่าวไปนะครับ ก็ด้วยข้อกำหนดมาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับก็เกิดใครที่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเดินทางด้วยเครื่องบินภายในประเทศในช่วงนี้ครับก็จะได้เดินทางด้วยอย่างมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างเคร่งครัดพอสมควรนะ สำหรับบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารครับบรรดาร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็มีเปิดให้บริการอยู่บ้างครับแต่ว่าหลายร้านก็อาจจะยังปิดอยู่เช่นกันเพราะว่าผู้โดยสารที่มาใช้บริการในช่วงนี้ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับอย่างที่บอกเที่ยวบินที่กลับมาให้บริการเนี่ยความถี่เมื่อเทียบกับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างน้อยมากครับอาจจะไม่ถึง10%ของความถี่ที่เคยมีด้วยซ้ำนะครับ ในอาคารผู้โดยสารในห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเนี่ยก็มี ร้านค้าเริ่มเปิดให้บริการโดยเฉพาะร้านอาหารบางร้านนะครับซึ่งอันนี้สามารถนั่งรับประทานในร้านได้อยู่แล้วนะครับซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรุงเทพมหานครที่ออกมาตั้งแต่ต้นนะครับว่ายกเว้นร้านอาหารในโรงพยาบาลแล้วก็ในสนามบินที่สามารถเปิดให้บริการนั่งรับประทานอาหารได้ในร้านนะครับแล้วก็ให้มีการเว้นระยะห่างพอสมควรตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ร้านอาหารที่เปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบันก็อาจจะยังไม่ ทั้งหมดครับหรือยังไม่เยอะเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโรค ไวรัสสายพันธุ์ใหม่โคโรนา Covid-19 นี้นะ ก็ด้วยความถี่ของสายการบินต่างๆที่เริ่มกลับมาให้บริการนี่ก็ยังไม่เยอะมากนะครับ เส้นทางก็อาจจะยังไม่ครบ 100% เหมือนที่เคยเปิดมาในอดีตนะครับ แล้วก็ความถี่ค่อนข้างน้อย จำนวนที่นั่งที่ขายต่อเที่ยวบินก็จำกัดอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องเจ็ตเนี่ยก็จะขายที่นั่งเว้นที่นั่งนะครับ ตรงกลางจะไม่มีคนนั่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องเทอร์โบพรอปเนี่ยก็ขายได้แค่70%นะครับ ดังนั้นเนี่ยบรรยากาศในสนามบินก็จะค่อนข้างโล่งๆเลยนะครับ ที่นั่งเนี่ยจะไม่ได้มีการแออัดยัดเยียดเหมือนแต่ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้โดยสารเทียบกับความจุของสนามบินเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในตัวอาคารเทียบเครื่องบินหมายเลข4นะครับ ตัวอาคารผู้โดยสารภายในประเทศของดอนเมืองนะครับ ที่นั่งเนี่ยก็จริงๆแล้วที่นั่งของดอนเมืองเนี่ยเขาเว้นตรงกลางไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นโต๊ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีการมานั่งแออัดนั่งเบียดกันอยู่แล้วนะครับ รวมประกอบกับจำนวนผู้โดยสารที่ลดลงค่อนข้างมากเนี่ยตัวสนามบินก็โล่งเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศการเดินทางบนเที่ยวบินของ Thai Lion Air เที่ยวบิน SL644 ครับไปขอนแก่นครับกับ 737-800 ลำนี้นะครับ ขณะเข้าคิวขึ้นเครื่องเห็นไหมครับก็จะมีการให้เว้นระยะห่างในการเข้าคิวตรวจ boarding pass เพื่อขึ้นเครื่องครับแล้วก็จะมีการวัดอุณหภูมิของผู้โดยสารทุกคนก่อนขึ้นเครื่องอีกครั้งด้วยนะครับว่าไม่ได้เกินที่กำหนดนะครับ แล้วก็เข้ามาในห้องโดยสารครับที่นั่งเนี่ยจะไม่ได้สามารถขายเต็มได้ทุกที่นั่งนะครับ ดังนั้นแล้วจะมีการเว้นที่นั่งตรงกลางนะครับ อย่างเช่นบนเครื่อง 737 ของ Thai Lion Air คือที่นั่งตัว B กับที่นั่งตัว E เนี่ยก็จะไม่มีคนนั่งนะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้าไปจองบัตรโดยสารจองที่นั่งในเว็บไซต์ของสายการบินก็เช่นกันครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในฟังก์ชันเลือกที่นั่งของทุกสายการบินเลยนะครับ จะไม่สามารถเลือกที่นั่งตรงกลางได้นะครับ นี่ขึ้นจอมาให้ดูเลยนะครับ ว่าทุกสายการบิน เหมือนกันหมดครับ คือที่นั่งแถวตรงกลางเนี่ยจะถูกบล็อกไว้นะครับ จะเลือกที่นั่งได้เฉพาะที่นั่งริมหน้าต่าง แล้วก็ริมทางเดินเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางกบทหรือสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยประกาศไว้สำหรับใช้บังคับในการเดินทางด้วยเที่ยวบินภายในประเทศในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ นี่ครับบนเครื่องนะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือลูกเรือเนี่ยก็จะมีการสวมถุงมือนะครับ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ อันนี้คือตามข้อกำหนดของกบทนะครับ แต่ว่าบางสายการบินอาจจะเพิ่มการใส่หน้ากากใส่เฟสชิลด์ใส่แว่นตาขึ้นมา อันนี้ก็ แล้วแต่สายการบินที่กำหนดนะครับ
Ladies and gentlemen, for strictly complying with COVID-19 prevention measure by Ministry of Health, the distribution of food and beverages service on board will be out of service, and the outside food and drinks are not allowed to bring into the aircraft. All passengers will be asked to sit at the assigned seat and wearing a facial mask throughout the flight. Ladies and gentlemen, please be informed that all passengers must comply with the prevention measure by Ministry of Health, including cabin crew recommendation throughout the flight. Any non-compliance is
ก็เมื่อสักครู่นะครับลูกเรือก็จะมีการประกาศครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับว่าเที่ยวบินนี้นะครับด้วย มาตรการของทางสาธารณสุขแล้วก็ทางกพท.เนี่ยจะไม่มีการบริการอาหารและเครื่องดื่มครับไม่มีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินนะครับแล้วก็จะไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ยนำอาหารและเครื่องดื่มของตนเองมารับประทานบนเครื่องด้วยนะครับผู้โดยสารจะต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาที่อยู่บนเที่ยวบินนะครับแล้วก็ต้อง ทำตามคำแนะนำ ของลูกเรืออย่างเคร่งครัดนะครับถ้าเกิดไม่ทำตามเนี่ยก็อาจจะมี การดำเนินทางทางกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการควบคุมโรคนะครับ ตอนนี้เราก็แท็กซี่ไปเตรียมวิ่งขึ้นนะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะผ่านฝูงบินที่ยังต้องจอดพักอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปแล้วครับว่าถึงแม้จะเริ่มกลับมาบินแล้วแต่ว่าความถี่ที่กลับมาเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆครับเส้นทางระหว่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้กลับมาบินอยู่แล้วนะครับเส้นทางภายในประเทศเนี่ยความถี่ก็อาจจะไม่ถึง10%ด้วยซ้ำของความถี่ที่เคยมีนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเครื่องบินของสายการบินต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องจอดพักอยู่อย่างที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็หลุมจอดปกติก็ไม่พอนะครับต้องมาจอด เรียงกันอยู่บนแท็กซี่เวย์แบบนี้นะครับเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยจำนวนเยอะมากๆครับที่ยังต้องจอดรอกลับมาให้บริการอีกครั้งอยู่นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นภาพที่ แปลกตาที่ดอนเมืองนะครับที่เครื่องบินต้องจอดเรียงกันแบบนี้นะครับ ก็เราก็บินขึ้นจากสนามบินดอนเมืองไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปขอนแก่นนะครับกับ เที่ยวบิน SL644 นะครับโดย Boeing 737-800 ของสายการบิน Thai Lion Air นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศกรุงเทพจากบนฟ้ากันอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่า ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ได้เห็นมานานนะครับสายการบินต่างก็อย่างที่บอกนะครับว่าหยุดบินไปเป็นเดือนนะครับบางสายการบินที่ไม่ได้หยุดก็อาจจะมีเที่ยวบินน้อยมากๆนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าอย่างนกแอร์กับไทยเวียดเจ็ตเนี่ยเขาไม่ได้หยุดนะครับแต่ว่าลดความถี่ค่อนข้างเยอะนะครับเส้นทางที่เคยบินวันละ10เที่ยวเนี่ยก็เหลือวันละเที่ยวนะครับอย่างเชียงใหม่นกแอร์ก็เนี่ยเหลือวันละเที่ยวตลอดเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเพิ่งจะมาได้เพิ่มความถี่เป็น 2-3 เที่ยวในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เองนะครับ ตอนนี้เราก็บินอยู่เหนือฝั่งธนบุรีนะครับในภาพจะเห็นวงเวียนใหญ่นะครับแล้วก็เห็นแนว แม่น้ำเจ้าพระยานะครับโค้งมาตามเป็นแนวเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศกรุงเทพด้านทิศใต้นะครับ ก็เครื่องบินก็ค่อยๆเลี้ยวซ้ายนะครับอ้อมกรุงเทพนะครับเพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเราจะมุ่งหน้าไปขอนแก่นนะครับไปภาคอีสานนะครับก็ได้ชมวิวกรุงเทพแบบนี้นะครับ
แพร่ระบาดลงแล้ว อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยของ ท่านผู้โดยสารคะเพื่อความสะดวกของท่าน ท่านสามารถใช้ห้องน้ำได้ที่บริเวณด้านหลังของเครื่องบิน และในกรณีที่ต้องการรอใช้ห้องน้ำขอให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ ขอโทษค่ะ ขอให้แจ้ง กับพนักงานต้อนรับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen.
ก็สัญญาณรัดเข็มขัดดับลงแล้วนะครับอย่างที่บอกครับบนเครื่องบินจะไม่มีบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มไม่บริการอะไรครับก็นั่งกันไปเงียบๆนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเขาจะกันห้องน้ำข้างหน้าไว้สำหรับกรณีพิเศษต่างๆนะครับเผื่อจำเป็นนะครับผู้โดยสารทั่วไปก็ใช้ห้องน้ำด้านหลังนะครับแล้วก็ประกาศด้วยว่าถ้าเกิดว่าจะต้องรอคิวต่อคิวกันเนี่ยอย่าไปยืนออกันหน้าห้องน้ำนะให้บอกลูกเรือนะเขาจะจัดคิวให้นะครับจะได้ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ชิดกันรอคิวนะครับ
737-800 ที่บิน TSL 644และเดินทางสู่ ท่าอากาศยานขอนแก่นนะครับขณะนี้เราบินอยู่ที่ระดับความสูง 25,000 ฟุตนะครับประมาณ 8 กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางและคาดว่าเราจะใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 30 นาทีนับจากนี้นะครับ ซึ่งเราจะถึงที่ท่าอากาศยานขอนแก่นเวลาประมาณ 11:45 นาทีครับ ซึ่งจะเร็วกว่าตารางบินของเราอยู่ 15 นาทีนะครับ สำหรับสภาพอากาศที่สนาม
ท่านผู้โดยสารคะท่านสามารถทิ้งสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วในถุงอาเจียน ซึ่งจัดเตรียมไว้ในกระเป๋าด้านหน้าที่นั่งของท่านค่ะ Ladies and gentlemen, you may put the luggage in the air sickness bag which available in the seat pocket in front of you. Thank you.
ก็เที่ยวบินไปขอนแก่นก็ใช้เวลาค่อนข้างสั้นครับ จริงๆแล้วเวลาบนอากาศเนี่ยแค่ไม่ถึง 50 นาทีนะครับ หรือเที่ยวบินในประเทศส่วนใหญ่ที่ให้บริการตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับก็จริงๆแล้วก็เราบินในประเทศกันก็ไม่ค่อยเกิน 90 นาทีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเงื่อนไขของการให้บริการเนี่ยจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับ ผู้โดยสารก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเข้าห้องน้ำหรือว่าจะต้องมารับประทานอาหารเครื่องดื่มอะไรมากมายครับด้วย ระยะเวลาสั้นๆแบบนี้นะครับ จะมีเส้นทางเดียวที่ตอนนี้กลับมาแล้วมี ระยะเวลาค่อนข้างนานที่สุดครับคือ ของไทยแอร์เอเชียนะครับจากเชียงใหม่ไปหาดใหญ่เนี่ยซึ่งตอนนี้กลับมาให้บริการแล้วเป็นเส้นทางข้ามภาคเส้นทางเดียวที่ให้บริการอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อาจจะเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตามเงื่อนไขของกพทเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเที่ยวบินไหนเนี่ยที่มีระยะเวลาทำการบินนานกว่า 90 นาทีเนี่ยจะให้สำรองที่นั่ง 2 แถวสุดท้ายไว้ด้วยนะครับ เพื่อในกรณีที่เกิดพบผู้ป่วยบนเครื่องเนี่ยจะได้มีพื้นที่แยกต่างหากให้ผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยย้ายมานั่งอยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับเที่ยวบินในประเทศที่เกินกว่า 90 นาทีนะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดบินออกจากกรุงเทพบินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีเส้นทางไหนเกินหรอกนะครับ ก็มีเฉพาะเส้นทางข้ามภาค ซึ่งบางเส้นทางถึงจะกลับมาครับ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่กลับมาในช่วงเวลานี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย การให้บริการเส้นทางในประเทศที่มีมาตรการทางสาธารณสุข แล้วก็ทางด้านการบินที่ค่อนข้างรัดกุมแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ทางกพทเองทางสาธารณสุขเองและสายการบินประชุมร่วมกันแล้วนะครับ ก็ให้บริการได้นะครับ ก็น่าจะได้รับความไว้วางใจในระดับหนึ่งนะครับ ก็เดินลงจากเครื่องนะครับ เวลาลงจากเครื่องเนี่ยทางสายการบินเขาก็จะประกาศให้ผู้โดยสารเนี่ยอย่าลุกออกพร้อมๆกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแออัดกันอยู่บนทางเดินนะครับ จะค่อยๆทยอยออกจากเครื่องนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการเว้นระยะห่างตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทางเดินเข้าอาคารผู้โดยสารก็เช่นกันนะครับ อย่างนี้ทางสนามบินเขาเป็นคนจัดทำไว้นะครับ ก็จะมี mark ไว้ให้นะครับ ให้เว้นระยะห่างนะครับ จะได้ไม่ได้เดินชิดกันเกินไปนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ก่อนจะเข้าอาคารผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีการวัดอุณหภูมิผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงด้วยนะครับ ทางสนามบินเขาก็ตั้งจุดสกรีนไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละสนามบินแต่ละจังหวัดนะครับ ว่าจะเข้าจังหวัดจะเข้าพื้นที่นั้นเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับ ซึ่งอันเนี้ยทางที่ขอนแก่นเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนนะครับ ข้อมูลผู้โดยสารว่าอะไรครับ ซึ่งเงื่อนไขการเข้าพื้นที่ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ สามารถตรวจสอบได้ทาง ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับหรือสาธารณสุขจังหวัดที่เราจะเดินทางไปนะครับหรือว่าทางท่าอากาศยานปลายทางก็ได้นะครับลองสอบถามเขาดูว่ามีเงื่อนไขไหมว่าจะต้องมีเอกสารอะไรหรือเปล่าต้องกักตัวต้องอะไรไหมอย่างนี้นะครับแต่ละสนามบินแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะเป็นเงื่อนไขของแต่ละจังหวัดที่เขามีมาตรการแตกต่างกันไปนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศจากสนามบินขอนแก่นกันสักหน่อยนะครับอันนี้ก็คือเที่ยวบินของนกแอร์นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องบินที่มีขนาดน้อยกว่า90ที่นั่งเนี่ยตามเงื่อนไขของกปท.คือจะขายที่นั่งได้70%ของจำนวนที่นั่งทั้งหมดนะครับ เพราะว่าที่นั่งบนเครื่องเนี่ยเขาจัด 2-2 นะถ้าเกิดเป็นเครื่องบินใบพัดเทอร์โบพรอปพวกนี้ทั้ง ATR ทั้ง Q400 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่สังเกตเห็นนะครับเวลาเดินขึ้นเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีการเว้นระยะห่างนะครับผู้โดยสารจะค่อยๆถูกทยอยปล่อยมาทีละคนนะครับจะได้ไม่ต้องมายืนเบียดกันเวลารอขึ้นเครื่องเวลาเดินขึ้นบันไดอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็ทยอยเดินมานะครับ แล้วก็ความจุของเที่ยวบินเนี่ยมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้แออัดอะไรมากมายนะครับ ก็นกแอร์เนี่ยก็ให้บริการมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับตลอดเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าบางเส้นทางอาจจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อย่างที่เรากล่าวไปแล้วนะครับ ส่วน Thai Lion Air เนี่ยก็กลับมาในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโดยความถี่ที่ค่อนข้างจำกัดในแต่ละเส้นทางนะครับบางเส้นทางอาจจะไม่ได้บินทุกวันนะครับ อาจจะแค่ 2-3 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับในช่วงเวลานี้นะครับถ้าเกิดจะเดินทางก็ตรวจสอบกับสายการบินอีกทีนะครับว่ามีเที่ยวบินวันไหนบ้างนะครับ ให้ชมบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานขอนแก่นนะครับเห็นไหมครับเวลาจะเช็คอินก็จะมีการ mark จุดไว้นะครับจะได้ไม่ต้องเข้าคิวเบียดกันนะครับ จะให้มีการเว้นระยะห่างไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับตามที่นั่งของ ภายในอาคารผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีการ mark ไว้ว่าที่นั่งไหนนั่งได้ที่นั่งไหนให้เว้นไว้นะครับ ทางสนามบินเขาก็จัดการพวกนี้อยู่แล้วร้านค้าต่างๆก็ทยอยเปิดกลับมาบ้างนะครับบางร้านอาจจะยังปิดอยู่บางร้านก็เปิดกลับมาแล้วครับเที่ยวบินที่ขอนแก่นตอนนี้ก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับ ในอดีตนะครับ การขึ้นเครื่องนะฮะทุกสายการบินก็จะมีการ เว้นไว้นะครับเว้นระยะห่างกันนะครับเวลาเรียกคิวต่างๆนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าทุกคนก็จะเข้าคิวโดยการเว้นระยะกันอยู่แล้วนะครับมีจุด mark ไว้ให้บนพื้นด้วยนะครับก่อนจะขึ้นเครื่องแต่ละสายการบินก็จะมีการสกรีน อุณหภูมิของผู้โดยสารอีกครั้งก่อนจะเดินเข้าไปยังเครื่องบินด้วยนะครับจะมีการวัดด้วยคล้ายๆเครื่อง ยิงอุณหภูมิที่เราเจอ
Put on your
กันเวลาเข้าห้างเข้าอะไรแบบนี้แหละครับ
personal mask at all times. Additionally, please be informed that passengers are not allowed to consume personal food and beverages on board throughout the flight. Failure to comply will result in a legal action and be punished by law.
เช่นเดียวกันนะครับเมื่อสักครู่ที่ได้ยินไปนะครับบนเที่ยวบินของไทยแอร์เอเชียก็จะมีการประกาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับว่าบนเที่ยวบินตอนนี้ครับจะไม่มีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับไม่มีบริการจำหน่ายสินค้าที่ระลึกใดๆนะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ยนำเครื่องดื่มและอาหารมารับประทานเองระหว่างอยู่บนเที่ยวบินด้วยนะครับทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ ลูกเรือก็จะมีการใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ถุงมือเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นข้อกำหนดของกพท.นะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศการเดินทางออกจากขอนแก่นกลับมาที่ดอนเมืองครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็บินขึ้นจากขอนแก่นมาแล้วครับมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตครับคือบนเที่ยวบินเนี่ยเมื่อก่อนครับที่กระเป๋าหน้าที่นั่งก็จะมีพวกนิตยสารต่างๆมีเมนูไว้มากมายนะครับแต่ว่า เพื่อลดจุดสัมผัสลดความเสี่ยงที่จะมีการสะสมของเชื้อโรคครับก็สายการบินก็จะนำออกไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นก็คือคู่มือข้อมูลความปลอดภัยตรงนี้นะครับ
ภายในเที่ยวบินนี้ครับ นอกจากนี้ครับ ขอความร่วมมือท่านผู้มีเกียรติทุกท่านงดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มส่วนตัวภายในเที่ยวบิน หากท่านต้องการความช่วยเหลือกรุณาติดต่อพนักงานต้อนรับครับ ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, in view of COVID-19 pandemic prevention, we would like to inform you that food, beverages, and merchandise service will not be available on board this flight.
ก็เช่นเดียวกันนะครับทุกสายการบินในช่วงนี้นะครับจะไม่มีบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินนะครับไม่มีบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มใดๆด้วยนะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ยนำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานเองระหว่างบนเที่ยวบินนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยจะได้สวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาไม่ต้องเปิดมาดื่มไม่ต้องเปิดมา อะไรนะครับก็จะลดโอกาสในการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้นะครับ แล้วก็ที่นั่งบนเครื่องนะครับสายการบินก็จะไม่ได้ขายเต็มความจุของเครื่องนะครับจะมีการเว้นที่นั่งตัวตรงกลางไว้นะครับดังนั้นเนี่ยผู้โดยสารก็จะนั่งเพียงแค่ 4 ที่นั่งต่อแถวนะครับก็คือฝั่งละ2ที่นั่งแค่นั้นเองครับตรงกลางจะเว้นว่างไว้นะครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส Covid-19 ครับขอความร่วมมือท่านผู้มีเกียรติยังคงนั่งอยู่กับที่หลังจากที่เครื่องบินจอดสนิทครับและปฏิบัติตามขั้นตอนการลงจากเครื่องบินตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับครับ Ladies and gentlemen, in view of COVID-19 pandemic
พอเครื่องจอดสนิทครับสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงแล้วครับแต่ผู้โดยสารจะไม่ลุกขึ้นพร้อมกันนะครับลูกเรือจะคอยประกาศให้ผู้โดยสารลุกขึ้นเทเลแถวนะครับเช่นให้แถวทางเดินฝั่งตัว C ลุกก่อนนะครับหยิบของนะครับจากนั้นเดินออกไปหมดแล้วนะครับถึงจะให้แถวทางเดินฝั่งตัว D ลุกขึ้นตามนะครับแล้วก็หยิบของนะครับจากนั้นก็เป็นหน้าต่างฝั่งตัว A ค่อยลุกนะครับพอเดินออกไปหมดแล้วก็จะเป็นหน้าต่างฝั่งตัว F เนี่ยค่อยลุกตามมาครับดังนั้นแล้วเนี่ยจะมีการเว้นระยะห่างตลอดเวลา
เก็บที่นั่งริมทางเดินบริเวณ แถวที่1ถึง29ตำแหน่งตัวอักษร B ครับผม
ก็นี่ก็เป็นการเดินทางภายในประเทศนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับที่มีมาตรการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ Covid-19 ที่เข้มข้นนะครับสายการบินที่กลับให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาอย่างไทยแอร์เอเชียกับ Thai Lion Air เราก็พาไปชมกันมาแล้วครับว่าเขามีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงสายการบินอีก2สายการบินที่ไม่ได้หยุดให้บริการตลอดเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับก็คือนกแอร์แล้วก็ไทยเวียดเจ็ตเนี่ยเมื่อ ทางกปท.เขามีมาตรการออกมาเช่นเดียวกันนะครับก็มีการปฏิบัติการตาม มาตรฐานนี้เดียวกันเหมือนกันนะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นไปตามข้อกำหนดของทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.นะครับ รวมไปถึงสายการบินที่จะกลับมาหลังจากนี้นะครับ อย่างเช่นบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยที่จะเริ่มให้บริการวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับในเส้นทางสมุยเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการตามข้อบังคับกฎเกณฑ์เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดมีการขยายข้อกำหนดนี้ไป หลังจากนี้อีกนะครับ ถ้าเกิดสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับ สายการบินอื่นๆ เช่นไทยสมายที่เขามีกำหนดจะกลับมา 1 มิถุนายนเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการเช่นเดียวกันนะครับ ก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งสำหรับการเดินทางภายในประเทศนะครับ ถ้าเกิดมีใครมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางนะครับ เห็นว่าที่สายพานเนี่ยเขาก็มีการเว้นระยะห่างไว้นะครับ มีการ mark จุดไว้นะครับ ว่าให้ยืนตรงไหนได้บ้างครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ